สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ผมไปเจอบทความจากเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่ชื่อว่า Follow Your Own Rhythm ซึ่งผู้เขียนเป็นสตรีที่ชื่อว่าบาบราโดยเธอเขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ชื่อว่า 17 Ways the Universe Communicates with You หรือ 17 วิธีที่จักรวาลได้ทำการสื่อสารกับคุณ หลักๆแล้วการสื่อสารนี้เป็นไปเพื่อบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตามลำพัง คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แม้ว่าสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในวันนี้ อาจจะมีความยากลำบากบ้าง แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของเราในที่สุด เอาละครับ เรามาฟังคลิปนี้กันดีกว่า จักรวาลกำลังสื่อสารกับเรา มันพยายามดึงความสนใจของเรา มันพยายามชี้นำเรา เชื่อมต่อเรา และปลุกเราให้ตื่นขึ้น มีสัญญาณมากมายที่อยู่รอบตัว แต่เรามองหาอยู่หรือเปล่า เรารับฟังอยู่หรือไม่ หรือเรารู้ด้วยซ้ำไหมว่าควรจะมองหาอะไร กี่ครั้งแล้วที่คุณปรารถนาที่จะมีสัญญาณบอกทิศทางที่คุณควรเดินไปในชีวิต กี่ครั้งแล้วที่คุณร้องขอคำตอบ แต่ไม่รู้ว่าจะรับมันได้อย่างไร บ่อยแค่ไหนที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว และไม่ได้รับการสนับสนุนในชีวิต เมื่อคุณปรับจูนเข้ากับวิธีการที่จักรวาลสื่อสารกับคุณ ชีวิตก็จะมีความสับสนน้อยลง และคุณจะเริ่มรู้สึกสอดคล้องและเชื่อมต่อมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเราอาศัยอยู่ในโลกทางกายภาพ เราจึงประสบกับข้อจำกัดทางกายภาพด้วย ข้อจำกัดทางกายภาพเหล่านี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้จิตวิญญาณมาแตะไหล่คุณแล้วบอกว่า ใช่แล้ว ฉันคิดว่าคุณควรรับงานนั้น ดังนั้นเราจึงควรใส่ใจและสร้างสรรค์ยิ่งขึ้นว่าจิตวิญญาณหรือจักรวาลกำลังใช้ข้อความบางอย่างที่ส่งมาถึงเรา หัวใจสำคัญคือการชะลอชีวิตลง หมายถึงให้ใช้ชีวิตโดยรวมช้าลงไป และอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เพื่อที่คุณจะได้สามารถรับรู้ถึงสัญญาณใดๆก็ตามที่ปรากฏขึ้นในชีวิต หากคุณเอาแต่จมอยู่กับความคิด ความกังวล การคิดมาก การวิเคราะห์มากเกินไป การเร่งรีบและความยุ่งวุ่นวาย การตัดสินและความโกรธ คุณจะไม่มีวันรู้ตัวเลยว่าจิตวิญญาณกำลังพยายามดึงความสนใจของคุณ คุณต้องอยู่กับปัจจุบัน เปิดใจ และเต็มใจที่จะรับคำตอบ ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ ทุกสัญญาณที่ฉันได้รับ ฉันถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะมันเป็นการเชื่อมต่อโดยตรงกับต้นกำเนิด ฉันรู้เมื่อฉันมองเห็นสัญญาณ ต้นกำเนิดอยู่ตรงนั้นกำลังสื่อสารกับฉัน นำทางฉัน และฉันรู้ว่าได้ถูกห้อมล้อมด้วยความรักอันบริสุทธิ์ อันเป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ปาฏิหาริย์เหล่านี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณจินตนาการ หรืออย่างที่ภาพยนตร์แสดงให้เห็น ไม่มีเทวดาตกลงมาจากท้องฟ้า อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในความหมายตรงตัวและทางกายภาพ และไม่มีใบหน้าบนท้องฟ้าที่พูดคุยและให้คำแนะนำแก่คุณ สัญญาณต่างๆไม่ได้ลึกลับซับซ้อนเหมือนดั่งเทพนิยายแต่มันกลับแทรกซึมอยู่ในโครงสร้างและกิจวัตรประจำวัน สัญญาณเหล่านั้นละเอียดอ่อนไม่ตรงไปตรงมาและอาจอ่อนโยนและเงียบสงบมากแม้ว่าในบางครั้งก็เสียงดังและชัดเจนมากเช่นเดียวกันจักรวาลไม่ได้อยู่ไกลออกไปที่ไหนสักแห่งแต่มันอยู่ในทุกสิ่งและทุกคนอยู่รอบตัวเราและด้วยเหตุนี้จึงเกี่ยวพันกับช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาในชีวิต นั่นหมายความว่าคุณอาจได้รับสัญญาณในขณะอาบน้ำล้างจานทะเลาะกับคู่รักหรือรถติดอยู่บนท้องถนน ช่วงเวลานั้นไม่จำเป็นต้องหรูหราถึงจะมีสัญญาณแต่การเห็นสัญญาณในช่วงเวลาที่ไม่หรูหราเหล่านั้นจะทำให้ช่วงเวลานั้นดูพิเศษขึ้นมาอย่างแน่นอน นอกจากนี้สัญญาณแต่ละอย่างที่จะมาถึงคุณนั้นเป็นข้อความที่ไม่เหมือนใครสำหรับคุณและเป็นสถานการณ์ในแบบเฉพาะของคุณ คุณจะมองเห็นสัญญาณในสถานที่และเวลาที่คุณควรจะต้องเห็น ด้วยเหตุนี้สัญญาณจึงไม่ใช่สิ่งที่ใช้ได้กับทุกคน และด้วยเหตุนี้คุณจึงต้องตีความมันในระดับสัญชาตญาณและจากมุมมองที่ตระหนักรู้มากขึ้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องละทิ้งอัตตาและความกลัวและปล่อยให้สัญชาตญาณเป็นผู้นำทางคุณ กล่าวโดยสรุปแล้วมาดูกันว่าจักรวาลนั้นสื่อสารกับเราอย่างไรบ้าง 17 วิธีที่จักรวาลสื่อสารกับคุณ ข้อที่ 1 ผ่านทางผู้คน จักรวาลมาหาเราในรูปแบบของผู้คน อย่าถามฉันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่จักรวาลนั้นมีวิธีการที่จะใช้ผู้คนเป็นพาหะในการส่งต่อสารหรือข้อความบางอย่างสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นจากการพบปะกับคนแปลกหน้าซึ่งอาจพูดอะไรบางอย่างหรือทำบางอย่างที่จุดประกายบางสิ่งในตัวคุณ หรือกระตุ้นความรู้สึกลึกซึ้งภายในใจของคุณ นำเสนอโอกาสให้แก่คุณ คุณอาจได้รับข้อความหรือโทรศัพท์จากใครบางคน ได้ยินข้อความทางวิทยุ หรือได้ยินบทสนทนานั้นโดยบังเอิญ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณได้ยินจะเป็นสัญญาณแต่จะเป็นสัญญาณอย่างแน่นอนเมื่อคุณกำลังมองหาคำตอบโดยเฉพาะ และได้รับคำตอบจากใครบางคนโดยบังเอิญที่ได้บอกอะไรบางอย่างอันเกี่ยวข้องกับคำถามของคุณ คุณจะรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณว่ามันบังเอิญเกินไปที่จะไม่ใช่สัญญาณจากจักรวาล กุญแจสำคัญคือการปฏิบัติตามสัญญาณนั้นจริงๆตัวอย่างเช่นถ้าคุณคิดว่ากำลังจะอยู่ต่อหรือลาออกจากงานปัจจุบันที่คุณได้รับข้อเสนอเลื่อนตำแหน่งและคุณกำลังตื่นตระหนกและวิตกกังวลเพราะต้องตัดสินใจภายในระยะเวลาอันสั้นแล้วจู่ๆคุณก็ได้รับข้อความจากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่บอกว่าฉันเกลียดงานนี้ชะมัดพวกเขาทำร้ายฉันพวกเขาโกหกเรื่องขึ้นเงินเดือนให้ฉัน นั่นแหละคือสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งผ่านมาทางคนคนนั้น เพื่อบอกให้คุณออกจากงาน นี่เป็นเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นกับฉันและสามีของฉันเมื่อไม่นานมานี้เอง มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากจริงๆ ข้อ 2 เหตุบังเอิญประจวบเหมาะ เหตุบังเอิญประจวบเหมาะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญ โชคดีและเกี่ยวข้องกัน แต่ไม่ได้เชื่อมโยงกันด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ ตัวอย่างเช่น คุณกำลังขับรถไปทำงาน และเห็นเด็กคนหนึ่ง ถือลูกโป่งสีแดง จากนั้นเมื่อคุณไปถึงที่ทำงานแล้ว คุณก็เห็นเพื่อนร่วมงานของคุณ ได้รับลูกโป่งสีแดงในวันเกิดของเธอ และขณะที่คุณกำลังขับรถกลับบ้าน คุณก็เห็นลูกโป่งสีแดงอีกอันกับป้าย เปิดบ้านเพื่อให้เยี่ยมชมสำหรับคนสนใจที่จะซื้อ นี่คือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่ ความบังเอิญเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทรงพลังที่สุด ที่จักรวาลใช้สื่อสารกับคุณ และคุณจะประสบกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้มากขึ้น และบางครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องตีความความบังเอิญอย่างลึกซึ้งเลย เพียงแค่รับรู้ว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง บางสิ่งที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ความบังเอิญเป็นการเชื่อมต่อโดยตรงกับจักรวาลและเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ข้อที่ 3 ตัวเลข การเห็นรูปแบบหรือลำดับของตัวเลขบางอย่างเช่น บนป้ายทะเบียนรถ หรือการเจอตัวเลขหรือรูปแบบตัวเลขแบบเดียวกัน เช่น ในที่อยู่หรือหมายเลขโทรศัพท์ หรือการมองเห็นเวลา 11:11 น.บ่าย 2:22 น.บ่าย 3:33 น.หรือ 12:34 น.ล้วนอาจมีความหมายที่แฝงอยู่ ตัวอย่างเช่น หากคุณเห็นตัวเลขซ้ำๆ อย่าง 1111 333 444 555 เป็นต้น ตัวเลขเหล่านั้นล้วนเป็นสัญญาณจากจักรวาลว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ลำดับตัวเลขของแต่ละชุดยังอาจมีความหมายเฉพาะเจาะจงมากขึ้น หากคุณวิเคราะห์ความหมายของตัวเลขเหล่านั้นในศาสตร์แห่งตัวเลข นอกจากนี้คุณยังอาจเห็นตัวเลขสุ่มที่มีความหมายพิเศษสำหรับคุณ เช่น ตัวเลขที่คุณชื่นชอบ ตัวเลขที่นำโชค หรือวันเกิดของคุณ ตัวอย่างเช่น ฉันมักเห็นเวลา 6:21 น.บนหน้าปัด เพราะวันเกิดของฉันคือวันที่ 21 มิถุนายน และฉันมักเห็นตัวเลขเวลา 10:11 น.หรือ 11 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของสามีฉัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณสำหรับฉันเสมอว่า ฉันเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณแห่งจักรวาล และฉันเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของสามีของฉันด้วย ข้อที่ 4 เพลง คุณเคยสังเกตบ้างไหมว่า จู่ๆก็มีเสียงเพลงผุดขึ้นมาในหัว หรือเพลงบางเพลงเปิดขึ้นมาทางวิทยุ หรือได้ยินเนื้อเพลงบางส่วนจากวิทยุของคนอื่น หรือได้ยินคนที่เดินผ่านไปที่กำลังร้องเพลงนั้น เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และคุณรู้สึกเชื่อมโยงกับเพลงที่ได้ยินอย่างมาก นั่นอาจเป็นสิ่งที่คุณควรสำรวจเพิ่มเติม ให้ความสนใจกับเนื้อเพลงที่คุณได้ยินเป็นพิเศษ เพราะอาจมีข้อความซุกซ่อนอยู่สำหรับคุณ หากเป็นเพลงที่คุณเคยเช่น เพลงในงานแต่งงานของคุณ หรือเพลงที่ทำให้คุณนึกถึงวันหยุดพักผ่อน หรือเพลงที่คุณเคยชื่นชอบสมัยเรียนม.ปลาย ลองตีความหมายของสัญญาณเหล่านั้นจากมุมมองนั้นดู ข้อที่ 5 ความคิดที่แวบขึ้นมา คุณอาจมีความคิดแวบขึ้นมาในหัวโดยไม่รู้ตัว นี่อาจเป็นไอเดียแบบสุ่มๆ วิธีการแก้ไขปัญหา หรือบางสิ่งที่คุณอยากจะทำ จงใส่ใจกับความคิดนี้ และดูว่ามันหมายความว่ายังไงสำหรับคุณ ตัวอย่างเช่น ถ้าความคิดแวบเข้ามาในหัวคุณบอกว่า ฉันสงสัยว่าพี่ชายของฉันเป็นอย่างไรบ้าง นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณควรโทรหาพี่ชาย เพราะเขาอาจต้องการความรักและการสนับสนุนจากคุณในตอนนี้ ข้อ 6 คำพูดหรือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อาจเป็นป้ายที่มีคำพูดหรือรูปภาพ เช่น ป้ายบอกทาง ป้ายโฆษณา หรือโพสต์ใน Instagram ที่พยายามบอกอะไรบางอย่างแก่คุณ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มืดมนมาก แล้วคุณมองเห็นโพสต์ใน Instagram ที่บอกว่า ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด คือช่วงเวลาก่อนรุ่งสาง ฉันคิดว่านั่นเป็นสัญญาณให้คุณเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้า หรือถ้าคุณเห็นป้ายโฆษณาที่มีต้นปาล์มและข้อความว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว หลังจากที่คุณกำลังคิดว่าจะพักงานดีหรือไม่ ฉันคิดว่านั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณควรพักงาน หรือบางทีคุณอาจเห็นป้ายจราจรที่บอกว่าชะลอความเร็ว และด้วยเหตุผลบางอย่างมันกลับตรงตามความรู้สึกของคุณ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณจำเป็นต้องชะลอความเร็วในชีวิตและอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น อีกครั้งมีหลายวิธีที่คุณสามารถตีความสัญญาณได้ กุญแจสำคัญคือการเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองและอย่าคิดมากเกินไป ข้อ 7 ความฝัน ข้อความคำแนะนำและคำตอบสามารถมาถึงเราได้ผ่านทางความฝัน คุณฝันถึงเรื่องที่เข้มข้นและรู้สึกเหมือนจริงมากๆหรือไม่ คุณได้พบเจอกับใครในฝัน พวกเขาพูดอะไร เกิดอะไรขึ้น คุณรู้สึกอย่างไร คุณได้รับข้อคิดอะไรบ้าง คุณฝันแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือไม่ ความฝันเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับอะไร คุณเห็นคนเดิมตลอดเวลาไปยังสถานที่เดิม มีประสบการณ์แบบเดิมหรือไม่ ลองศึกษาความหมายของความฝัน เพื่อดูว่ามันหมายถึงอะไร คุณมักฝันร้ายบ่อยๆใช่หรือไม่ ความฝันเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับอะไร บางทีมันอาจจะมาจากความกลัวที่ลึกกว่าที่คุณมีอยู่ และต้องการการเยียวยา คุณมักฝันถึงช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต หรือฝันถึงการอยู่กับใครบางคนจากอดีตของคุณหรือไม่ ความฝันเหล่านี้หมายความว่ายังไงสำหรับคุณ มีปัญหาอะไรที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอยู่บ้างหรือไม่ ข้อ 8 สัญลักษณ์จากธรรมชาติ สีต่างๆ ดอกไม้ สัตว์ ขนนก คริสตัล ก้อนหิน ล้วนมีความหมายเฉพาะตัว จงสังเกตสิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณได้สัมผัส สิ่งที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆในชีวิตของคุณ และสิ่งที่คุณรู้สึกดึงดูดใจไปหามัน ตัวอย่างเช่น เหยี่ยว เป็นสัญลักษณ์ของการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณที่เพิ่มสูงขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่จะโบยบินไปในระดับสูง สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัย ความมั่นคง และโชคลาภ และขนนกที่ตกลงมาบนตักของคุณ คือคำทักทายจากจักรวาล และเป็นสัญญาณว่าเทวดาของคุณนั้นกำลังอยู่ใกล้ๆ ข้อ 9 ความรู้สึกหรือความรู้ที่ลึกซึ้ง เมื่อคุณรู้สึกว่านี่แหละถูกต้องแล้ว หรือมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หรือทุกส่วนในตัวฉันอยากทำสิ่งนี้ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนมากจากจักรวาล นอกจากนี้เมื่อคุณได้ยินข้อความ หรืออ่านบางสิ่งจากในหนังสือที่สอดคล้องกับคุณอย่างลึกซึ้ง และคุณไม่รู้ว่าทำไม แต่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นความจริง นั่นคือความเป็นจริงภายในของคุณที่กำลังตื่นขึ้น มีความจริงที่ลึกซึ้งอยู่ภายในตัวเรา ซึ่งเชื่อมโยงกับความจริงสากล และเมื่อคุณได้ยินความจริงนี้ มันจะเริ่มปลุกบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ลึกภายในตัวคุณ ทำให้คุณรู้สึกดึงดูดใจกับมันอย่างแท้จริง จงใส่ใจและลงมือทำไปตามนั้น ข้อที่ 10 วัตถุ จักรวาลสามารถสื่อสารกับคุณผ่านวัตถุต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณพบสิ่งที่กำลังมองหา เมื่อวัตถุบางอย่างตกจากชั้นวางหรือจากในตู้ เมื่อคุณพบเจอวัตถุที่กระตุ้นความทรงจำจากอดีต สนับสนุนความคิดใหม่ๆที่คุณมีอยู่ หรือเป็นคำตอบสำหรับคำถามของคุณ ตัวอย่างเช่น มีคนให้หนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเป็นอิสรภาพทางการเงินให้แก่คุณ ในขณะที่คุณตัดสินใจที่จะปลดหนี้ หรือคุณกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะ และได้เห็นของเล่นเด็กที่ตกอยู่บนพื้น หรือคุณได้พบเจอรูปภาพของน้องสาวที่คุณไม่ได้พูดคุยด้วยมานานหลายปี หรือมีหนังสือเล่มหนึ่งตกมาจากชั้นวางในร้านขายหนังสือ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิธีการที่จักรวาลกำลังบอกอะไรบางอย่างแก่คุณ ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ ข้อที่ 11 ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวทางเทคโนโลยี บางทีอินเทอร์เน็ตของคุณอาจใช้การไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ หรือไม่มี Wi-Fi ข้อความของคุณส่งออกไปไม่ได้ คอมพิวเตอร์ของคุณปิดตัวลง ภาพยนตร์ของคุณโหลดไม่ขึ้น หรือทีวีของคุณใช้งานไม่ได้ สัญญาณเหล่านี้สามารถตีความได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น หากคุณไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่ต้องการส่งอีเมล บางทีอาจเป็นวิธีที่จักรวาลบอกคุณว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำงาน และคุณควรจะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาปัจจุบัน เมื่อข้อความส่งไม่ได้ อาจเป็นสัญญาณว่า คุณไม่ควรส่งข้อความนั้น หรือควรคิดทบทวน แก้ไขคำพูดของคุณใหม่ หากทีวีของคุณเสีย อาจเป็นสัญญาณว่า คุณนั้นดูทีวีมากเกินไปแล้ว ข้อที่ 12 ปัญหาในร่างกายของคุณ ความเจ็บป่วยทางกาย อาการต่างๆ ความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บ ล้วนเป็นวิธีที่จักรวาลสื่อสารกับคุณว่า มีบางอย่างที่ผิดปกติ วิถีชีวิตและนิสัยของคุณอาจเป็นสาเหตุของปัญหา เช่น อาการปวดหลังจากการนั่งมากเกินไป นี่อาจเป็นสัญญาณว่าคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต และเริ่มออกกำลังกายให้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ความเจ็บป่วยอาจมีสาเหตุทางจิตวิญญาณ ที่แสดงออกมาเป็นอาการทางกายได้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจมีผื่นขึ้นจากการอยากหนีจากสถานการณ์ หรือความสัมพันธ์ที่คุณไม่ชอบ ควรสำรวจทั้งสาเหตุจากวิถีชีวิต และสาเหตุทางจิตวิญญาณ และอารมณ์ของอาการบางอย่าง เพื่อให้คุณสามารถทำความเข้าใจถึงต้นตอที่แท้จริงของอาการนั้น หลายครั้งเมื่อคุณเยียวยาด้านอารมณ์แล้ว อาการทางกายก็จะหายไปเองโดยธรรมชาติ ข้อที่ 13 อุปสรรค อุปสรรคทางถนน ทางเบี่ยงและความล่าช้า เมื่อเที่ยวบินของคุณเกิดความล่าช้า การสัมภาษณ์ถูกยกเลิกไป คุณล้มป่วย เป็นต้น ชีวิตอาจกำลังพยายามผลักดันคุณไปในทิศทางที่แตกต่างออกไป สิ่งเหล่านี้มักอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ต่อสู้หรือต่อต้าน แค่ให้ยอมรับและมองว่าเป็นสัญญาณ จักรวาลอาจกำลังควบคุมความเสียหายเพื่อจัดตำแหน่งคุณใหม่บนเส้นทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้อาจเป็นสัญญาณว่าพลังงานของคุณมีการสั่นสะเทือนระดับต่ำและกำลังสร้างอุปสรรคเหล่านี้ ดังนั้นคุณจึงต้องปรับเปลี่ยนพลังงานและเปลี่ยนความคิดของคุณให้สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น จงขอบคุณสำหรับทุกบานประตูที่ปิดลง การเบี่ยงเส้นทางและสิ่งกีดขวาง เพราะมันช่วยปกป้องคุณจากเส้นทางและสถานที่ที่ไม่ใช่ของคุณ คำกล่าวโดยซูซานเฮ ข้อที่ 14 ทุกอย่างกำลังพังทลาย มีหลายครั้งในชีวิตที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังพังทลาย และเมื่อคุณคิดว่าชีวิตคงย่ำแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว มันกลับแย่ลงไปได้อีก รถของคุณเสีย หลังคารั่ว คุณตกงาน ลูกของคุณทะเลาะวิวาทกัน คู่ของคุณบอกเลิกกับคุณ หรือคนที่คุณรักเสียชีวิต บ่อยครั้งที่ทุกอย่างในชีวิตของเราพังทลายลง เพื่อเป็นการเชื้อเชิญเราให้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเรียนรู้ที่จะปลีกตัวจากโลกแห่งรูปธรรม นี่คือโอกาสเพื่อการตื่นรู้ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีเพื่อใช้ในการทบทวนและประเมินวิธีการใช้ชีวิตของเราใหม่ ดูซิว่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ในแบบที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ข้อ 15 ทุกสิ่งในชีวิตของคุณกำลังไหลลื่นและสอดคล้องกัน นี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับทุกอย่างที่กำลังพังทลาย คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจ รู้สึกดี คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ดี โอกาสต่างๆปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่ง ความปรารถนาของคุณกำลังเป็นจริง คุณรู้สึกเชื่อมโยงและสอดคล้องกัน ทุกอย่างลงตัว และชีวิตของคุณมีความลื่นไหล นี่เป็นสัญญาณที่สวยงามว่า คุณสอดคล้องกับความจริงของตัวเอง และคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ข้อที่ 16 ระหว่างการทำสมาธิ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะแห่งการอยู่กับปัจจุบัน และคุณเข้าไปภายในเพื่อเชื่อมต่อกับตัวเอง ปัญญาอันยิ่งใหญ่ก็จะถูกปลดล็อก นี่เป็นการเปิดประตูให้จิตวิญญาณสื่อสารกับคุณ เพื่อที่คุณจะได้รับสัญญาณคำชี้แนะและคำตอบ ลองศึกษาเรื่องการทำสมาธิเพิ่มเติมในแหล่งที่มีความเชื่อถือนะคะ ข้อที่ 17 ทุกคนรอบตัวคุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะทำ หรือคุณรู้บางสิ่งลึกๆข้างในตัวเอง ว่าคุณควรทำอะไร ลึกๆแล้วคุณรู้ว่าคุณควรเลิกดื่มแอลกอฮอล์และใช้ชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ทันใดนั้นคุณก็ไปเยี่ยมเพื่อนสนิทของตัวเอง และเขาบอกว่าเพิ่งเลิกดื่มเหล้า พี่ชายและภรรยาของเขากำลังจะงดดื่มเหล้าในวันพรุ่งนี้ เพื่อนร่วมงานของคุณบอกว่าเขารู้สึกดีแค่ไหน หลังจากที่ไม่ได้ดื่มเหล้ามาตลอดทั้งปี นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนจากจักรวาลว่า ใช่เลย คุณควรเลิกดื่มเหล้าและหันมาใส่ใจกับสุขภาพของตัวเอง โดยสรุปคำแนะนำก็คือ คุณควรให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสัญญาณข้างต้น หากมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือหากมันปรากฏขึ้นตลอดชีวิตของคุณ ความพยายามและความซ้ำซากเป็นวิธีที่แน่นอนที่จะบอกว่าจักรวาลกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างแก่คุณ เมื่อสัญญาณเหล่านี้มาถึงคุณแล้ว สิ่งสำคัญคือ อย่าคิดวิเคราะห์หรือคิดมากเกินไป หรือพยายามทำความเข้าใจโดยใช้เหตุผล เมื่อคุณตรวจสอบมากเกินไป มันจะหยุดเป็นสัญญาณ จักรวาลแสดงภูมิปัญญาของมันออกมาอย่างเรียบง่าย มีเพียงจิตใจและอัตตาของเราเท่านั้น ที่พยายามรู้ว่าทำไม อะไรและเมื่อไหร่ ดังนั้นจงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองเสมอ ประเด็นคือ จิตวิญญาณแห่งจักรวาลนั้นอยู่เคียงข้างคุณเสมอ มันอยู่ที่นี่เพื่อนำทางและให้คำตอบแด่คุณ มันอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องและสนับสนุนคุณ มันอยู่ที่นี่เพื่อเตือนคุณในทุกช่วงเวลาว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว และคุณไม่จำเป็นต้องเดินบนเส้นทางนี้ด้วยความกลัว ด้วยความรู้สึกแปลกแยกและความสับสน จักรวาลรู้ความต้องการของคุณ ก่อนที่คุณจะรู้ความต้องการของตัวเองเสียอีก สิ่งที่คุณต้องทำคือ มองหาสัญญาณและเชื่อมั่นว่า คุณได้รับการชี้นำและสนับสนุนในทุกย่างก้าว ทุกสิ่งทุกอย่างมีระเบียบและจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ จงเชื่อมั่นในสิ่งนั้น และข้อสุดท้าย อย่าลืมว่า คุณนั่นแหละ คือจิตวิญญาณแห่งจักรวาล มันคือแก่นแท้ มันคือตัวตนของคุณ ดังนั้น แท้จริงแล้ว มันคือตัวคุณเองที่กำลังนำทางตัวเองไปยังที่ที่คุณควรอยู่ เอาละครับ คุณเองเคยได้รับสัญญาณแบบไหน สามารถเขียนบอกเล่าให้ฟังได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ